คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
บ้านนี้มีเสียงเพลงให้ฟัง คนที่หมดความหวังเข้ามานั่งฟังสักหน่อย ทุกบานประตูหัวใจเปิดไว้รอคอยภายใต้ชายคาบ้านน้อยจะคอยให้ความสุขใจ มีเพลงความรักสำหรับหนุ่มสาวไว้สร้างพลัง มีเพลงความหวังสำหรับคนพลั้งผิดหวังพลาดไป มีเพลงความฝันสำหรับปลอบขวัญสร้างสรรค์วันใหม่ มีเพลงน้ำใจที่จะมอบให้แก่คนทุกคน มีบ้านในฝัน มีบ้านในฝัน มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีอยู่ในสังคม บ้านนี้มีแต่ความเข้าใจ มีรักและมีอภัยปลอบใจให้คลายมองมน มีสวนดอกไม้สัตว์เลี้ยงเสียงเด็กสุขสน บ้านนี้มีเหตุมีผลทุกคนเปี่ยมล้นไมตรี เมื่อโลกท้อแท้พ่อแม่ก็หาคำมาปลอบใจ เมื่อลูกสดใสพ่อแม่สุขใจด้วยความยินดี เมื่อลูกร้องเพลงพ่อแม่บรรเลงประสานดนตรี มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีอยู่ในสังคม มีบ้านในฝัน มีบ้านในฝัน มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีอยู่ในสังคม เมื่อลูกท้อแท้พ่อแม่ก็หา คำมาปลอบใจ เมื่อลูกสดใสพ่อแม่สุขใจด้วยความยินดี เมื่อลูกร้องเพลงพ่อแม่บรรเลงประสานดนตรี มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีอยู่ในสังคม มีบ้านในฝัน มีบ้านในฝัน มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีอยู่ในสังคม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรวันนี้ วันพุธขึ้น12ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงวันที่23มกราคม2556ผมปริญญาศรีสุคน
ผมอาคเณย์กายสอนครับ
อยู่เป็นเพื่อนคุณที่นี่ครับแล้วก็มีพิทัศน์สิทธิเทสานนท์เป็น
ครับ ครับ
ผู้รับโทรศัพท์
และเปิดเพลง
ควบคุมเสียง เมื่อกี้เพลงเพราะ
วันนี้ ถูกใจมากเลย
เอาอีก
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านก็คือบ้านก็คือจุดเริ่มนะของสังคม
แต่ เพลงที่เสียงเด็กๆร้องอะไรอย่างเงี้ยจะมีอีกเพลงที่รู้สึกผมเคยคุยพิทัศน์นะชอบนะ
อ่า อ่าอ่า
มะลิ ไอ้ที่ว่าขายดอกมาลัย
อ่า
ตามสี่แยกอะไรเนี่ยนั่นก็
นึกชื่อเพลงไม่ออกครับ
แต่พิทัศน์รู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิด
ครับครับเพราะว่าถ้าคนอายุขนาดนี้เราจะนึกชื่อเพลงไม่ออกผมรู้เลย
เหรอฮะ
นะแต่ผมไม่รู้ว่าเพลงอะไรแต่เพลงนี้ชอบใจมากเพราะว่าจริงๆครอบครัวนะฮะบ้านนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของทุกคนนะครับเรา
ครับ ถูกต้อง
เริ่มต้นจากบ้านแล้วถ้าบ้านเราดีอบอุ่น
โอ้โห
นะฮะแล้วเราก็จะสร้างเยาวชนของชาตินะฮะผู้คนในสังคมที่มันเต็มไปด้วย นะฮะความสุขถ้ามาจากบ้านแล้วมีความสุขสังคมคนในสังคมก็จะมีความสุข
คุณภาพความสุข
เมื่อคนในสังคมมีความสุขประเทศอ่ะ
ซึ่ง มันก็จะมีความสุข
ครับมันจะมีความสุข
แต่มันก็จะไม่ใช่การแข่งขันแบบเอาเป็นเอาตายไม่ใช่เอาชนะ
ครับ อ่า
แต่มันก็จะเป็นความถ้อยทีถ้อยอาศัย
ครับแล้ว
นะฮะ
ก็ทุกเรื่องนะฮะปัญหาทุกเรื่องจากครอบครัวเนี่ย นะฮะมันเริ่มจากบ้านคุณท่านบอกแล้ว ก่อนมะลิบาน
อ๋อชื่อเพลงนะ
นะฮะก่อนมะลิบาน
อันนี้ยังจำได้เนี่ย
ก่อนมะลิบาน
นะ
นะฮะก็
วงไทม์
ซึ่งจริงๆแล้ว
อัลบั้มชุด2
ฟังนอกจากเพราะแล้วยังได้เนื้อหาที่มันกินใจนะครับผู้คนทั้งหลาย
ใช่ ซึ่งอันนี้แหละครับเรื่องของครอบครัวเราก็มักจะเอามาเป็น
อืม
สเก็ตข่าวอาจจะเป็นจากที่อื่นก็ตามแต่เราก็พูดเพราะว่าในเพชรบุรีเองเนี่ย
อ่า
มันก็เป็นปัญหาเยอะ
อ่า
โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ การตั้งครรภ์แบบไม่พร้อม
ครับ
ป้าตุ้มบอกว่าอย่าไปเรียกเลยเด็กหญิงแม่
อ่า
หรือว่า อะไรนะคุณแม่วัยใส
อืม
มันดูรู้สึก
ให้เรียก
นุ่มนวลละมุนละม่อมน่าเป็นคุณแม่วัยใส
อ่า อ่า
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ให้ประตูให้เรียกอะไรอ่ะ
ให้เรียกว่าท้องก่อนวัยอันควรแหละ คือมันไม่ควรท้องกันดันท้อง
จ้ะ จริงๆมันก็เป็นหลายเรื่องนะฮะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของอาหารที่ทำให้
อืม ครับ อืม
เด็กสมัยนี้นั้นโตเร็วแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวเร็ว
พร้อมก่อนวัยอันควร
นะฮะแล้วก็สื่อสารมวลชนสื่อทั้งหลายที่เข้าถึง
อืม
นะ
มันจะมีประเภทตบตีแย่งสามี
อืม
วัยรุ่นกรี๊ดเข้าเธคเข้าผับเนี่ยมันเป็นสื่อที่บางทีสะท้อนออกมาในหลายรูปแบบนะ
อืม อืม ครับนะละครดีๆนะฮะเรท
อืม ถูกถอด
สำหรับคนทั่วไปนะเรททั่วไปเนี่ยเกือบจะไม่มีอะบอก13บวกทั้งนั้น
เออ เอาเหรอ
18บวกนี่เต็มไปหมดเต็มตลาดไปหมดแล้วคนดูถามว่าคนดูเนี่ยมัน13บวกขึ้นหรือมัน18บวกหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องดูนะเรตติ้งมันสูงไปนะฮะแล้วก็
อืม ใช่ อืม
จริงๆเนื้อหาสาระนะครับมัน
ครับ
ถือว่าจริงๆมันสะท้อนสังคมนะแต่ว่า ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
ใช่
นะฮะสำคัญที่สุด
อืม
นะฮะเด็กๆนี่เริ่มจากครอบครัว
ครับ
นะทีนี้ครอบครัวเนี่ยสร้างได้แค่ไหนสื่อที่เข้าไปในครอบครัวนะมันเข้าได้ทางอากาศนะเข้าได้ทางประตูทางกล่องรับโทรทัศน์อะไรทุกชนิดเลยนะครับรวมทั้งอินเทอร์เน็ตด้วยเพราะฉะนั้นต้อง
อืม ครับ อืม
ให้ความใส่ใจในเรื่องครอบครัวเป็นสำคัญนะเขาบอกว่าอย่างนี้นะมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าถ้ามีลูกหนึ่งคนนะฮะเรียนจบประสบความสำเร็จเขาบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบ
อืม ครับ
โดยไม่ต้องไปคิดอะไรเลย
โอ้ คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากไปกว่านั้น
อ่า อ่า
อืมเด็กไม่ดื้อไม่ทำภาระเข้ามา
นั่งตั้งใจเรียนหนังสือประกอบ
เออ
ตั้งใจเรียนเนี่ยถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งแล้วพ่อแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปซื้อหวยเลยฮะเวลาเดินขายไม่
อืม
เจริญสุขท่าน
ต้องซื้อเลย
อืม
ถูกอยู่ที่บ้านแล้ว นะพออีกคนหนึ่งเรียนจบนะฮะก็สองใบซ้อน
นะ หมายถึง
นี่คือ
เรียนจบ ดี
ดี
ไม่เกเรเอาใจใส่พ่อแม่พอละอืม
ถ้าเป็นคนดีของสังคมตั้งใจเรียนศึกษาความรู้นะพอแล้วนะครับก็ถือว่าใบที่สองถูกแล้ว
อืม อืม
นะถ้ามี
ถูกมาสองใบเลย
ถูกสองใบเลยถ้ามี10คนนี่จะถูก10ใบเลยนะฮะลอตเตอรี่
อืม มันจะพอ <laughs> มันจะพอให้ถูกไหม <laughs> มีลูก 10 คน
มีเถอะ ก็มีลูก10คนก็มีฮะ
คือถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ยได้แต่ถ้ายุคปัจจุบันเนี่ยโอ้คนหนึ่งติดม้าคนหนึ่งติดเกมคนหนึ่งท้องก่อนวัยอันควร
อ่า เอาถ้า อันนี้โดนใต้ดินกินแล้วครับแบบนี้
<laughs>
<laughs> โดนใต้ดินเล่นแล้วครับ
โอ้
นะ
แย่เลย
เรียกว่าโดนใต้ดินกินตลอดทุกงวดนะครับต้องมันจะพาทรัพย์สินอะไรที่ทำเนี่ย
ไม่ไหว อืม อืม
สูญหายไปด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมีงานน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
ต้องเอางานวิจัยมาอ่านทุกวันผมนักวิจัยนะครับกำลังศึกษาแบบแผนของโรคภัยกับอาหาร
ดีฮะดี ไอ้นี้เราคิดว่ามันน่าจะมีส่วนมากเลย
ก็พบว่าเด็กที่ชอบกินอาหารฟาสต์ฟู้ด
อ้วนไว
มาก ถึงอาทิตย์ละไม่ต่ำกว่า3มื้อจะป่วยเป็นโรคหืด โรคผิวหนังสะเก็ดเงินได้เพราะไขมันจะไปกดภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
ผมไปตามห้างสรรพสินค้านี่จะเห็นเด็กๆเนี่ยไปเข้าคิวซื้ออะไรทอดๆนะฮะตามฟาสต์ฟู้ด
แน่นมาก โอ้
นะฮะแล้วก็ ทุกอย่างนะฮะเวลาชวนพ่อแม่หรือพ่อแม่ไปก็จะต้องไปเลือกซื้อฟาสต์ฟู้ด
อืม
นะผมเรียกอันนี้ว่า
อืม
junk food นะจริงๆแล้ว
อืม
เรียกว่าอาหารขยะจริงๆมันไม่เฉพาะในห้างที่มันเป็นฟาสต์ฟู้ดมันจะมีไอ้ทอดๆอย่างนี้เยอะเลย
เยอะแต่อาจารย์จะไปโทษเด็กว่าเข้าไปซื้ออย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่เด็กเริ่มอุ้มเข้าห้างได้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
สถานที่แรกที่พ่อแม่มักจะฝึกเด็ก
อ่า ครับ
ก็เรียกชื่อห้างเป็นภาษาอังกฤษเลย
อืม
แล้วก็พาเขาไปเดินชี้นู่นชี้นี่
อ่า
พอตกเป็นเหยื่อโฆษณาเด็กโตขึ้นมานิดนึงเขาก็จะติดของแถมก่อน
ครับ ครับ
ไอ้ร้านค้าที่เป็นฟาสต์ฟู้ดที่อาจารย์พูดถึงก็จะมีของแถมนำหน้า
อืม
แล้วก็ขาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นอะไรต่อมีอะไรที่มันทอดอืม
อืมก็ มันทอดฮะ
อืม
แล้วก็ไอ้ไขมันนี่ไปกดภูมิคุ้มกันนะฮะจากการศึกษานิสัยการกินของเด็กนะ
ครับ
ตามชาติต่างๆไม่ต่ำกว่า50ชาตินะฮะจำนวน500,000คน
อืม
ได้เขาว่าการกินอาหารเลวทำให้เจ็บป่วยด้วยโรคที่มาจากการแพ้ต่างๆนี่สูงขึ้น
ครับ
เด็กที่กินอาหารสำเร็จรูปพวกแฮมเบอร์เกอร์ ซื้อไปกินที่บ้าน นะจะอยู่ใต้อันตรายของโรคหืดสะเก็ดเงิน
อืม
คันเรื้อรัง นะเขาบอกว่าควรหันมากินผลไม้มากๆจึงจะป้องกันได้
ครับ
พวกอาหารสำเร็จเหล่านี้นะเต็มไปด้วยไขมันและกรดไขมันสูงกระทบกระเทือนภูมิคุ้มกันนะครับ
อืม ครับ
นะต่างกับผลไม้ซึ่งอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะแล้วก็เป็นสารประกอบที่ให้คุณ
อืม
พวกที่ พวกนักวิจัยนะฮะได้ศึกษาว่าเด็กวัยรุ่น ต้นๆก็คือเด็กอายุประมาณสัก13
ครับ
14 15อะไรเงี้ยนะที่กินอาหารเหล่านี้ไม่ต่ำกว่าอาทิตย์ละ3มื้อเสี่ยงต่อการเป็นโรคหืดรุนแรงถึงร้อยละ39ขณะที่เด็กวัย6-7
อืม ครับ
ขวบก็เฉียดใกล้โรคนี้ถึงร้อยละ27 ถ้าเปลี่ยนมากินผลไม้ให้มากขึ้นอาทิตย์ละไม่ต่ำกว่า3หนก็จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคลงได้ประมาณร้อยละ11ถึง14 นะนี่เป็นข้อมูลที่เขาศึกษาแบบแผนการกินในบ้านเราเนี่ยแบบแผนการกินของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไป
อืม ครับ มาก
มากนะฮะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราเนี่ยอย่างว่าง่ายๆเรากินข้าวเป็นสำรับมันมีสำรับกับข้าว
อืม สำหรับกับข้าว
อ่าแล้วก็การกินเป็นสำรับเนี่ยมันก็มีกับข้าวเยอะ
นะ
มีทั้งเครื่องจิ้มเครื่องเคียง
อืม นะ
เครื่องแนมอะไรต่าง
ครับมีผักเยอะสมัยก่อนนี่ผักเยอะ
ๆแล้วการปรุงอาหารของคนไทย เมื่อก่อนเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการคิดเรื่องความอร่อยแล้วมันมีความสะอาด
ครับ ฮะ
มันมีการช่วยในแง่ของ สรรพคุณทางยาเยอะด้วย
ครับอ่า
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย บางโรค
ครับ
ที่ฝรั่งก็รักษาไม่หาย
อ่า
ตอนหลังเพิ่งมาเจออย่างที่อาจารย์เคยคุยไปเมื่อวันก่อน
ครับ
นะฮะไปเจอสารต้าน อนุมูลอิสระ
อ่า
ที่มันก่อให้เกิดมะเร็งได้ในมะเขือเทศบ้าง
ครับ
ในขมิ้น
ครับ
อะไรพวกนี้ซึ่งคนไทยทางภาคใต้กินกันมาเยอะ
อ่า
แต่ว่าเด็กไม่ค่อยกินแล้วเดี๋ยวนี้
ผม คุณปริญญาผมฟังสวทเพชรบุรีนะฮะ
รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรตอนเย็นๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมฟังสวทเพชรบุรีนะฮะ6 โมงเย็นถึง1
นะ
ทุ่ม
มันมีรายการที่ลิงก์มาจากจังหวัดสระแก้ว
ใช่จากสวทสระแก้วเรื่องสุขภาพ
เคยคิดจะจัดแบบนั้นแหละแต่กำลังการผลิตเราไม่พอ
อ่า อ่า <laughs> ไม่มีแรงไม่มีแรง
ไม่มีแรง
นะที่สำคัญเลยแต่ผมฟังนะแล้วก็ได้ความรู้มากมายเลยจากการกิน วันนั้นเขานำเสนอเรื่องของ อาหารล้างพิษ เขาก็จัดอันดับ20อันดับของอาหารล้างพิษนะ
หนึ่ง
อันดับหนึ่งผมจำไม่ได้แต่อันดับหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
อะไร
กล้วย
อ๋อ
กล้วย
กล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรก็ได้
กล้วยเนี่ยเป็นอาหารล้างพิษที่เป็นอันดับหนึ่งนะขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเลย ดีที่สุด
เพราะ
มีเต็มบ้านเต็มเมืองราคาถูก
กินง่ายถ่ายคล่อง
มัน
ลดความเสี่ยง
มีประโยชน์มากราคาถูกสุดเลย มีลูกมีเต้าก็ให้กินกล้วยเขาไว้
เมื่อก่อนก่อนจะโตก่อนจะมีอาหารสำเร็จรูปเนี่ย
นะฮะ ครับ
เขาเลี้ยงลูกด้วยกล้วยบด
อ่า
กับตับ
อ่า
แล้วก็ข้าวบดอะไรพวกนี้
ครับ
นะฮะ
แล้วหลายคนนี่บ่นนะฮะบอกโอ้ยกล้วยแพงเหลือเกินกล้วยแพงถามว่าหวีเท่าไหร่15
ทำไม
บาทแพงจัง
โอ้ย ถูกกว่าฟาสต์ฟู้ดอีก
โอ้โห15 บาทตีถ้าแพงจริงๆกว่าจะได้กล้วยมาหวีเงี้ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ
และจันนับลูกไหมในหวีเอาง่ายๆแม่ผมก็ปลูกกล้วยไว้ในไร่เนี่ยเวลาไปเล่ขายเหลือหวีละ8
อ่า 10 กว่าลูกครับ 15 บาทนะ อ่า
บาท
อ่า
ยังบอกว่าแพงเลยต่อ 7 บาท
แพง ต่อ7 บาท
โอ้แต่ว่าปรากฏว่าไปแทงหวยวันนั้น100หวยกิน
อ่า
เสียดายหวยรับทาน 100
อ่า ครับแต่ว่าจริงๆกล้วยเนี่ยคืออาหารล้างพิษที่มี
อืม
ประโยชน์มากที่สุดมีคุณค่ามากที่สุดหาง่าย
อืม อืม ใช่
มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะไม่ต้องไป
ปลูกเองก็ได้
<laughs> ไม่ต้อง
ก็กลัวแพงอ่ะ
ครับไม่ต้องวิ่งไปซื้อที่ไหน
อืม
นะฮะแถวแถวบ้านเราก็มีปลูกเองก็ได้นะครับแล้วก็เป็นของที่มีคุณค่าที่สุด
ใช่ แล้วจะได้ไม่ป่วย
นะ
อาหารล้างพิษระดับหนึ่งและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยบ้านเราเพชรบุรีพื้นที่หลังบ้านมันเยอะ
ครับ ครับ ครับ
แม้กระทั่งบ้านจัดสรรก็ยังมีพื้นที่เยอะ
ครับ
ดังนั้นปลูกพืชผักสวนครัวและกล้วยไว้หลังบ้านเถอะ
อ่า กล้วยนี่ปลูกง่ายมากเลยนะฮะนานๆรดน้ำทีก็ได้
พริกโหระพา อะไรสารพัดมันปลูกลงหลังบ้านเดี๋ยวนี้เขาออกแบบการปลูกพืชสวนครัวแนวตั้งเนี่ยมันกลายเป็นพืชประดับสวนได้ด้วยอีกนะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นถือว่า บ้านเรานี่โชคดี
นะ
ภูมิอากาศภูมิทำเลดีทุกอย่าง
บ้านเราอากาศดีน้ำดีน้ำดีก็ปลูกอะไรก็ขึ้น
ปลูกอะไรก็ขึ้น ดอกเบี้ยก็งาม
ครับมันนี่ไม่เกี่ยว
ฮะ ไม่เกี่ยวเนี่ย
คนละเรื่องพูดเลยไปนิด <laughs> แต่ที่สำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่า
<laughs> นะ
นอกจากว่าเราฟังวิทยุ
อืม
นะรายการที่เราจัดนะเราก็ฟังคนอื่นเขาจัดด้วย
อืม ใช่ต้องฟังเพราะว่า
นะฮะแล้วเขาก็ให้ความรู้ด้วย
พูดอย่างเดียวไม่ฟังก็ไม่รู้เรื่อง
นะฮะ
มันต้องฟังต้องอ่าน
แล้วก็รายการที่ถ่ายทอดวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับสวทสระแก้วนี่ทำได้ดี
ใช่ ทำได้ดี
นะฮะน่าฟัง
น่าฟังน่าฟังเขาสรรหาความร่วมมือจากทั้งโรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็ในส่วนของนักวิชาการสาธารณสุขเข้ามา
ครับ
จัดรายการด้วยเอาพูดถึงเรื่องนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งนิดนึง
ครับ ครับ
ใครที่เป็นลูกค้าของโรงพยาบาลศิริราชบ้างไม่ใช่ลูกค้าสิเป็นผู้ป่วยที่ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช
อืม อืม อืม
หลายคนเพชรบุรีไป
ครับ
ที่รู้อย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์
ครับ
มีรถตู้
ครับ
คิวศิริราชเพชรบุรีด้วย
โอ้โห
เพราะนั้นแสดงว่าคนมันป่วยแล้วต้องไปศิริราชกันเยอะมาก
ครับ
ถึงขนาดทุกเช้าตีสี่มั้งเที่ยวแรก
ครับตีสี่
ไปส่งถึงศิริราชเลย
ก็บริการ
โอ้ยค่าพาหนะ
ชัดเจนเรียบร้อย
แพงนิดนึงแต่ว่าถือว่าถูกมีทุกวัน
มีทุกวัน มี ทุกวัน
ก็ถ้าเทียบกับไปลงรถตู้80 บาทแล้วต่อรถแท็กซี่หรืออะไรถือว่าถูก
ถูกครับ
แต่ว่าข้อสะท้อนใจคือ